นิดนึงนิดนึง โอ
การทำตัวก็น่าถ่าย
้ โอ้ โอ้ อ่า นิ้วเป็นไรคะ
ฮะ วงนี้สีฟ้า
อ่ะเออ ชื่ออะไรมันชื่อบอกชื่อว่าเพชรนิดนึง
อ่ะอันนี้เป็นพลอยค่ะเป็นพลอยชื่อพาไรบะค่ะ
พลอย อ๋ออ๋อญี่ปุ่น
พาไรบะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาจากอความารีนเราเป็นคนชอบทะเล
อ่า
ชอบท้องฟ้าสีนี้คือเป็นสีที่รู้สึกว่าเวลาได้มองมันเหมือนแบบ
อยู่ทะเลตลอดเวลา
ใช่เหมือนเอาทะเลไว้ที่นิ้วอย่างเงี้ย
อ่า
คือเราอะเคยให้พี่เล็กไปวงหนึ่ง แล้วก็เป็นสีนี้เหมือนกันอันนั้นก็จะแบบนีออนกว่านี้อะไรเงี้ยก็จะแบบ
อืม
ฟ้าน้ำทะเลเหมือนอยู่แบบว่าทะเลเขาเรียกว่าถ้ำมรกตอะไร
อ่าอ่า
เอออย่างนั้นเลย
คือมันก็ได้กลิ่นแบบทะเลกลิ่นเค็มอะไรโชยขึ้นตลอดตลอด
อันนั้นน่าจะไม่ได้อยู่ที่แหวนนะคะ
อ๋อ
โอ้ย เท่านี้หรือเปล่านะ เออเราไม่พูดของตัวเองให้ค่ะของขวัญวันเกิด
เขามีความยากง่ายเขาบอกเราเล่าให้เราฟังไหมว่ากว่าจะหามา
ไม่ค่ะไม่ได้บอกอะไรก่อนล่วงหน้า
อืม อ๋อ
ก็เป็นแบบเซอร์ไพรส์บอกเขาอ๋อช่วงนั้นหนูบอกว่าหนูอ่ะจะสั่งทำกำไลพาไลบะเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนใจร้อนเนาะเป็นแบบพวกชอบตีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม โอ้ อ่าอ่าพวกบวก
ใช่บวกให้หมดเนี่ยค่ะ
เออ
ก็เลยแบบเขาบอกว่ามันช่วยทำให้ใจเย็นขึ้น
อ๋อ
แค่สงสัยเท่านั้นแหละ
เป็นไงบ้าง
จะเอายังไง
<laughs>
แต่ตอนแรกที่เห็นน่ะก็จะรู้สึกว่าอ้าวทำไมให้แหวน
อื
เพราะว่าเขาเคยบอกเขาจะไม่ให้
ม อ่าจนกว่าจะขอ
จนกว่าจะขอถ้ามันถึงเวลานั้นค่อยใส่แหวนให้
อ่าเออ
หมุนหนูมัวแต่กินข้าว
อ่า
แล้วก็ก้มหน้าก้มตาเพราะอะไรถ้าเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าหน้าเป็นอย่างเงี้ย
เราติดกินนะเนาะ อืม เออ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เออ
อะไรเหรออย่างนั้นเลยให้เห็นในคลิปไม่นะ คุยกันไว้แล้วว่าถ้าสมมติจะขอกันจริงๆอ่ะไม่น่าจะใช่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงวัยนี้หนูยัง29อยู่
อืม อ๋อยังเด็กอยู่
ค่อยสามเลขสามค่อยว่ากันนะเลขสามค่อยมาถามอีกทีนะคะ
เออแล้ว
เราได้ทำการวัดทุกนิ้วกันไว้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ฝากไว้ที่เพื่อนเขา
อ่า
ใช่คือเราเป็นคนชอบซื้อจิวเวลรี่อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออ
อ๋อ อ่า
เอ้ยเหมือนจะเกิดอันตรายป่ะ เวลาเหมือนมีวันสำคัญอะไรเงี้ยวันครบรอบใดๆเราก็จะ
<laughs> อ่า จะได้รู้เลย
ข้อมือเท่านี้แหวนเท่านี้ต่างหูติ่งหูเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนทำอะไรก็พูดนะ
อ๋อ เออ
เป็นคนทำอะไรก็พูดไม่เคยแบบปิดกั้นเลย
ไม่ล่ะ เออ
ความลับอะไรยังไงวันนี้ที่แบบสวยขนาดนี้เพราะว่าเรามีปีกนก
ทำไมอ่าเทคนิคของเรา
บรมโกยเลยค่ะโกย
เออ
เลยเราสวยได้ด้วยหลายๆอย่างแล้วก็มีวิธีเทคนิคที่แบบว่า ยังคงความเป็นธรรมชาติของเราไว้อยู่ได้บ้าง
อ่า